สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการปากปลาร้าหน้าเป๊ะ by โก้ ธีรศักดิ์ครับ เจอโก้เมื่อไหร่นะครับก็ต้องเจอสิ่งดีๆ พร้อมกับแขกรับเชิญที่เลอค่า ให้สมกับสโลแกนของเราชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ไม่ชอบไม่แคร์ไม่ต้องมาดู แต่ทุกวันนี้ที่ทุกคนต้องดูเพราะว่ามันคือรายการโปรดของคุณครับ แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นคนที่อยู่ในวงการบันเทิงมานานนะครับ หลายปีหลายสิบปี ไม่ใช่ 20 ปี อาจจะถึง 30 ปี เป็นเพื่อนเป็นฝูงกันมานาน และที่สำคัญนะครับ ก็จะเห็นเธอในหลายบทบาท ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาทีมชาติ เป็นนักแสดงสาว แต่ปัจจุบันเนี่ยเธอผันตัวเป็นนักลงทุนนะครับ และการลงทุนของเธอเนี่ยก็ต้องบอกว่าอุ้ยมันก็มีทั้งขึ้นและลงนะ แต่ไอ้ส่วนที่แบบว่ามีประเด็นตอนนี้เนี่ย เอ๊ะเขาบอกว่าเธอเนี่ยโดนเกี่ยวกับเรื่องการแบบ เอ๊ะจะโดนโกงหรือเปล่า โดนหลอกหรือเปล่ากับ Forex ที่มีชื่อว่า 3D อะไรเนี่ยเป็น10 10 ล้าน มาเปิดที่รายการนี้เนี่ยเป็นรายการแรก รวมไปถึงความเชื่อเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว เธอจะข้ามโลกข้ามแดนข้ามอวกาศหรือเปล่า ไปพบกับเธอคนนี้ดีกว่าครับ จิ๊บดุสิตาอนุชิตชาญชัยครับ
จิ๊บดุสิตา อนุชิตชาญชัย จากสาวนักกีฬาทีมชาติ แล้วเข้าสู่วงการบันเทิง เล่นละครมาหลายบทบาท ล่าสุดได้ผันตัวมาลงทุนธุรกิจ แต่กลับโดนโกงเป็น 10 ล้านบาทจริงหรือไม่ แล้วเรื่องของความเชื่อมนุษย์ต่างดาวมีอยู่จริง เราไปฟังเรื่องราวทั้งหมดได้ในรายการปากปลาร้าหนาเป๊ะ by โก้ ธีรศักดิ์
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับคุณจิ๊บดุสิตาครับ สวัสดีครับคุณจิ๊บ
สวัสดีค่ะคุณโก้สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ผมไม่เจอกันนานเลยนะเหมือนไม่เจอกันนาน
ค่ะใช่ค่ะเราเคยมาด้วยนะครั้งหนึ่งใช่ไหม
ประมาณน่าจะประมาณ
5-6 ปีป่ะ
เกินรายการนี้ก็เข้าปีที่8ละประมาณ 7ปีได้
เกินเหรอ อ๋อ ช่วงต้นต้นรายการเลยเนาะสมัยตอนที่รายการเปิดใหม่ๆตึกเก่าเออใช่
อยู่ ตึกเก่า เนาะแล้วเราก็อัปเดตกันมาเรื่อยเปื่อย แต่ที่แน่ๆเราเป็นเพื่อนกันมาร่วม30
ค่ะ
ปี
30 ปีแล้วอายุจริงจะเท่าไหร่จะใกล้จะแซยิด
อยู่ในวงการบันเทิงนะครับสำหรับคุณจิ๊บดุสิตา
<laughs> ค่ะ
ต้องบอกว่าเล่นละครมาเป็นพันเรื่องแล้ว <laughs> กี่เรื่อง
<laughs> ก็ประมาณไม่ถึงพันหรอกแค่ร้อยกว่าเองอุ้ยเออ
เป็นร้อยกว่าเนาะแล้วช่วงหลังๆจะไม่เห็นคุณจิ๊บเลยอ่ะ
คือช่วง
ไม่รับงานหรือยังไงคะ
ไม่คือก่อนที่จะคนเหมือนจะรู้สึกว่าหายไปอ่ะคือจิ๊บอะไปเป็นนักกีฬาตอนที่มาสัมภาษณ์ตอนที่แล้วอะค่ะก็คือตอนนั้นเป็นนักกีฬาทีมชาติพูลค่ะ
เป็นนักกีฬาพูล แต่ปัจจุบันไม่แทงแล้ว
ปัจจุบันเนี้ยเราก็เริ่มออกมาแล้วแล้วกลับมาใช้ชีวิตปกติแล้วค่ะแล้วก็เริ่มรับงานบ้างแต่ว่าก็คนก็ยังรู้กันน้อยแต่จริงๆก็มางานเนี้ยเพื่อจะบอกเลยค่ะว่ารับแล้วนะคะงานเออ
เพราะปัจจุบันนี้แทงอย่างอื่นแทน
แทงอะไรคะ
เนาะ
แทงหวย
<laughs> เพราะเห็นบอกว่าเป็นเศรษฐีนี
<laughs> โอ้ไม่ขนาดนั้น
เดี๋ยวนี้เป็นเศรษฐี คุณจิ๊บนี่แบบว่าโอ้โหถือกระเป๋าแบรนด์เนมดูแบบว่า
ทำไมอะการเป็นนักแสดงจะมีกระเป๋าแบรนด์เนมก็ไม่แปลกหรอกเราก็ไม่ได้มีเยอะมีบ้าง
เออ เออก็ดูเป็นเศรษฐีแล้วมันมีข่าวเมาส์ล่าสุดว่าแบบว่านี่เป็นแบบหนึ่งแบบเขาเรียกว่าอะไรนะผู้ที่เสียหายเออ
ว่า เสียหายอะไร
<laughs> มาเปิดรายการนี้รายการแรก
เสียหายอะไรเหรอ อะไรเหรอ
หลังจากแบบปิดงำมานานมากที่เขาแบบว่ามีการ <laughs> มีการแบบว่าที่เขาแบบว่าจับไอ้คนที่เป็นต้นตอของ
แก ฉันบอกแล้วไง
Forex 3D เขาบอกว่าคุณจิ๊บเนี่ยจริงหรือเปล่าโดนไปเป็น10 ล้านเลย เล่น Forex
อ่ะนี่อีพี่โก้ฉันก็จะบอกแกงานนี้แหละก็ดีไม่ต่างจากพี่โก้เท่าไหร่
อีพีก็ โดนไปเยอะไหม
<laughs> คือส่วนตัวจิ๊บอะต้องเล่าก่อนว่า คือเฉพาะของจิ๊บเองอะก็ประมาณล้านกว่า
เออ โอ้ก็เป็นล้าน
แต่ว่าไอ้ที่บอกเป็น10 ล้านอะเป็นของแบบ เพื่อนของแฟนของอะไรอย่างเงี้ยของแบบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เยอะพอสมควร
แล้วทำไมเราถึงแบบว่าไม่ได้แบบว่าเป็นข่าวไปเลยเลย
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าพอเรารู้เราก็ค่อนข้างเชื่อมั่นจริงๆแล้วเจ้าของอ่ะเราค่อนข้างรู้มาว่าเขาเป็นคนที่แบบเชื่อถือได้และเรา
อืม
ทำมาแบบ2 ปีกว่าแล้วอ่ะ
อืม
แล้วเขาก็คือเหมือนกับว่ามันมีการ return ได้ดีตลอดคือต้องบอกก่อนอย่างนี้ก่อนที่จะมาเราจะมาเล่นตัวเนี้ย
อืม
เราเคยเล่นหุ้นมาก่อนไม่ใช่ว่าแบบเป็นตาสีตาสาไม่รู้เรื่องแล้วก็มาเล่นนะเราไม่ใช่แบบมาทำเป็นแชร์อะไรแบบนี้นะ
อืม อืม อืม
คือเราเคยเล่นหุ้นมาก่อนเราก็รู้ว่าระบบของมันมันเป็นยังไงเคยเล่นเคยเทรดมาแล้วจนกระทั่งเราก็มาเจอตัวเนี้ยพอเราเจอตัวนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเออดีเราไม่ต้องปวดหัวเพราะตอนที่เราเล่นเองอ่ะมันปวดหัวแล้วมันเหนื่อยมากจำได้ไหมพี่โก้เราไปนั่งเรียนกันอ่ะ
อืม อืม อืม
คือพี่โก้นั่งเรียนก็ดูรู้เลยว่าเรียนไม่รู้เรื่อง ฉันเห็นแกก็รอแบบเออรอตอนเมาส์กันอะเออใช่ไหมแต่สุดท้ายแล้วเราก็รู้สึกเออที่เนี้ยมันค่อนข้างโอเคจริงๆแล้วมีแบบเนี้ยมาหลายที่แล้วนะแต่เรามา
เออ เออ อืม
ทำที่เนี่ยแล้วมันแบบเอ้ยช่วงแรกมันโอเคมากๆดีมากๆจนกระทั่งเหมือนเรารู้สึกนะว่าแบบเฮ้ยเราไม่ค่อยอยากบอกใครเลยอะเรากลัวอะเราเคยนึกนะว่าเรากลัวว่าพอถึงวันหนึ่งอะพอเวลามันแบบคนมันรู้เยอะแล้วอะมันจะกลายเป็นว่า
อืม อืม มีปัญหา
มันมั่วเออมันมั่วมันมีปัญหามันจะทำให้พอเงินมันเยอะความโลภของคนมันมากขึ้นมันก็จะทำให้เกิดปัญหาต่างๆนานาและมันก็จริงไง
อืม
ก็พอตอนนี้เราก็เลยรู้สึกว่าแบบอ่ะเราเคยเชื่อใจในเจ้าของมาแล้วเราก็รู้สึกว่าน้องคนนี้เขาโอเคแหละแต่เรารู้มาว่าเขาว่ามีปัญหากับคนรอบข้าง
อืม อืม
เหมือนกับลักษณะแบบโดนโกงโดนอะไรแบบเนี้ยเราก็เลยเชื่อใจแล้วก็รอเราก็เลยไม่อยากจะแบบว่า
อืม
เออไปแบบ ประกาศว่าเออฉันก็โดนนะไปหรือว่าไปหาตำรวจไปฟ้องร้องอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเราทำมาตั้งแต่ต้นๆเลย
แล้วทุกวันนี้ยังมั่นใจในตัวเขาอยู่ไหม
มันก็
แม้ว่าเขาจะโดนจับแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
โห มาขนาดนี้แล้วอ่ะก็ 50แล้วอ่ะคือ
อืม อืม
เรา 50 ตรงที่ว่า
50 นี่คืออายุหรือว่า50ความมั่นใจ
<laughs> อันนั้นว่าเกือบ <laughs> อันนั้นว่าเกือบแต่ความมั่นใจก็ลงมาที่50เหมือนกัน
เออเออเออ อ๋อ เออ
คืออย่างแรกอ่ะเราก็รู้สึกว่าสมมติว่า ถ้าเราไปฟ้องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือแน่นอนเลยอ่ะสิ่งที่จะได้อ่ะมันคือประมาณแบบ เศษเศษอ่ะพี่โก้เพราะตอนเนี้ย
อืม
จากที่เราฟังมูลค่ามันหลักหมื่นล้าน
อืม
แต่ว่าของที่เขาจับได้มันแค่หลักร้อยล้าน
อืม
เราก็คงได้สัก5% 10%ซึ่งแบบ ไม่กี่หมื่นบาท
อืม
กับเทียบกับว่าอีก50%แล้วก็เอาใจไปพักไว้ตรงที่ว่าเออถ้าเผื่อว่าทุกอย่าง มันดีขึ้นมีการแบบว่าเรื่องราวมันจบแล้ว
อืม
เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ วันหนึ่งเราหวังว่านะว่าวันหนึ่งอ่ะเขาก็จะกลับมาคืนเงินเรา มันได้มากกว่าอีแบบหลักไม่กี่หมื่นบาทอะที่เราจะแบบจะได้ตอนนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าสมมุติถ้าเราฟ้องไปแล้วเนี่ยการที่
อืม
คือมันก็จะอยู่ในส่วนของการฟ้องถูกไหมเขาก็จะแบ่งสัดแบ่งส่วนแต่ว่าคนที่ไม่ฟ้องอ่ะก็อาจจะมีสิทธิ์ที่แบบ
อืม
วันหนึ่งกลับมาแล้วเขาก็ คือสมมติว่าเขาทำของเขาได้เพราะคนเด็กคนนี้เขาเก่งนะเขาเทรดจริงแล้วเขาเก่งพอสมควรแต่เราไม่รู้ว่าปัญหาหลังๆมันคืออะไรอะไรเงี้ยแต่ถ้าวันหนึ่งอ่ะเขาแบบกลับมาเทรดได้
อืม อืม อืม
เงินจำนวนเนี้ยมันก็อาจจะกลับคืนมาอันนี้คือความหวัง50ของเรา
แต่เท่ากับ ตอนเนี้ย ก็ยังมีความหวังอยู่
ก็ห้าเอาจริงๆก็ไม่ค่อยถึง 50เท่าไหร่
อืม อื
<laughs> คือเราหวังว่าเรื่องมันจะทางกฎหมายมันจะผ่านไปได้ด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะไปด้วยดีได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ม อืม ความเครียดล่ะความซีเรียสตอนที่มันเกิดปัญหาขึ้นมันประมาณสัก2 ปีได้ไหม
2 ปีที่แล้ว
2 ปีเรามีความเครียดยังไงบ้างกับเรื่องนี้
คือช่วงที่รู้แรกๆมันก็เครียดมากแหละเพราะว่าคือเงินมันเงินก็ไม่ใช่น้อยอยู่ในนั้นใช่ไหมแต่ว่าจนวันหนึ่งอ่ะเราก็
อืม
คือเราก็ศึกษาธรรมะด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยเราก็วางใจถูกว่าแบบเอออะไรที่มันจะถึงคราวเคราะห์เราคิดว่ามันคือทุกอย่างมันคือกรรมกรรมที่มันถูกกำหนดอยู่แล้ว
อืม
ถ้าเกิดว่าใครจะมีวิบากที่จะต้องสูญเสียทรัพย์สีอะไรเงี้ยไม่ว่าจะไปอยู่ตรงไหนมันก็เสียสมมติถ้าเราคือก็ไปนึกนะว่าเอ้ยวันหนึ่งสมมติว่าเออ เราถอนเราน่าจะถอนออกมาก่อนนะตอนที่เพื่อนเราอะถอนออกมา
อืม
เราก็เลยคิดว่าเออเราอาจจะแบบถ้าเราถอนออกมาตอนนั้นก็คงจะดีเนอะเราคงได้เงินสักก้อนแล้วก็เราไปลงกับเพื่อนเราปรากฏว่าเอ้ยเพื่อนเราไม่ก็โดนอีกว่ะเราก็เลยรู้สึกว่าคงไม่ต่างกันเท่าไหร่อ่ะอืมเพื่อน
อื มก็ต้องแบบว่าเขาแล้วแต่ดวงอะเนาะว่าแบบว่าดวงเรามันจะเป็นยังไงแต่สุดท้ายแล้วจะเอาเรื่องไหม
ใช่ ใช่แล้วเพื่อน ณตอนนี้เหรอก็คง
อืม
เราก็ยังไม่รู้ว่าเราต้องทำยังไงนะเราก็คงดูสถานการณ์ต่อไปแต่ไม่อยากรู้หรอกว่าเพื่อนคนนั้นเป็นใครอ่ะ
อืม ใครเหรอท่าทางจะแบบว่ารู้จักไหม
รู้จักดิเออเพื่อนคนนั้นแล้วตอนแรกเขาก็เล่นด้วยกันนะแล้วอยู่ๆเขาไปดูหมออะแล้วเขาหมอเขาทักไงว่าแบบ
อ๋อ โอ้โอ้ โอ้ โอ้
อุ้ยมันดูไม่ดีนะ
แสดงว่าดวงเขาดีมาก
เออเขาก็เอาออกไปกันหมดเลยเขาก็ขนออกไปกันหมดเลยปรากฏว่าเขาก็ไปเล่นอีกที่นึงไปโดนทั้งกลุ่มเลยเออฉันแล้วแบบโอ๊ยตายแล้วไม่ต่างกันเลย
เออ โอ้ หรอ ก็เจ๊งหมดเลยอะสิ เดี๋ยวก็ต้องเป็นคดีกันอีกอะสิ
อืมนั่นน่ะสิ
ตายแล้วอ่ะก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนทั้งกลุ่มด้วยแล้วกันเนาะ
แล้วก็อบอันไว้แล้วกันเนอะเออจ้า
เออ เอาอย่างนี้ดีกว่ามาถามเรื่องอย่างอื่นด้วยเห็นบอกว่า
ว่า
พอเริ่มอยู่ในตลาดทางด้านการเงิน
อืม
ปุ๊บเราก็แบบว่าเริ่มเป็นผู้เชี่ยวชาญเดี๋ยวนี้เป็นนักขุดขุดบิตคอยแล้วก็ไปทำอีเธอเรียมเล่นค่าเงิน
อีฉัน อีฉันก็ไม่ใช่นักเชี่ยวชาญขนาดนั้น
คือจะเอาดีทางด้านแบบเป็นนักลงทุนเลยใช่ไหมชีวิต
ไม่ได้ขนาดนั้นหรอก
หรือว่าจะไม่เป็นนักแสดงแล้ว
เป็นคือเอาอย่างเงี้ยณเวลาเนี้ยอะไรที่มันหาเงินได้ทำไปเถอะทำไปก่อนใช่ไหมเพราะตอนเนี้ยเศรษฐกิจโหทุกวันนี้ก็รู้ๆกันอยู่ว่าทุกคนก็ลำบากไหนจะมีโรคมีอะไรอีกใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยการหาเงินการทำงานเนี่ยตอนนี้มันไม่ได้สบายเหมือนเมื่อก่อนแล้วฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันมีช่องทางอย่างอันเนี้ยเป็นแค่หนึ่งช่องทางคือคนเราอะ
อืม อืม อืม
เราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเอ้ยทำงานงานเดียวหรือว่าเรามีกระเป๋าใบเดียวแล้วก็หาช่องทางที่มันจะสร้างรายได้ให้กับเราหลายๆช่องทางเผื่อว่าช่องทางที่หนึ่งเรามีปัญหา
อืม อืม อืม
เราก็ยังมีก๊อกสองก๊อกสองมีมามีก๊อกสามอะไรแบบเนี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางคือจะบอกว่าเชี่ยวชาญมันก็ไม่ได้อย่างนั้นหรอกเพราะว่าเราอ่ะ
อืม อืม
ก็ตามคือเราก็มีกลุ่มที่เราแบบว่าเออศึกษากันแล้วก็ถามกันว่าเออเป็นยังไงทำอะไรกันบ้างเราเล่นตัวไหนดีก็จะมีการสอนกัน
อื
จิ๊บอาจจะเป็นแบบคนคอยแบบว่า
ม
พอจะรู้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบศึกษามาก่อนบ้างอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเราก็เรียนตามครูเขาเหมือนกันไงแล้วก็เออเทรดไปบ้าง
ก็คือพูดง่ายๆในวงการก็ยังทำอยู่แต่ธุรกิจที่แบบว่าทำเกี่ยวกับเรื่องหุ้นอะไรเงี้ยก็ศึกษาไป
อืม ใช่ค่ะก็จะมีอย่างมันจะมีแบบว่าไม่ได้หุ้นอย่างเดียวมันมีเรื่องของกองทุนกับธนาคารก็มี
เนาะ อืม อืม
หุ้นเนี่ยพักนี้แบบก็ไม่ค่อยได้เล่นเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันแบบ มันค่อนข้างจะแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยไปเล่นแล้วก็มันก็จะมี Forex เหมือนกันแต่ Forex อันเนี้ยมันเป็นเราพูดได้ไหมเราก็พูดได้เนอะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายใช่ไหมคือมันจะเป็นเรื่องของการเล่นคนอาจจะงงว่าแบบเอ้ยเป็นการแชร์หรืออะไรหรือเปล่ามันไม่ใช่มันคือ
อืม
มันจะไม่เล่นเกี่ยวกับค่าเงิน มันจะมีค่าเงินต่างประเทศ
อืม อืม
ให้เขาจะจับคู่มาให้เช่นแบบ US กับยุโรปนะอังกฤษเจแปนนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีทอง
แต่อันนี้คือเล่นเองแล้วไง
เล่นเอง
ถูกไหมไม่ได้เหมือนสมัยก่อนคือฝากเขาเล่น
อันนั้นฝากเขาเล่นเออแล้วเขาก็แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้คือเรา
เออ
ทำให้เรารู้เลยว่าการเล่นเองอ่ะจริงๆแล้วอ่ะการที่เขาแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้เราประมาณแบบ 5% 10% 15%อย่างเงี้ยมันไม่ได้ยากเลยเพราะเราเล่นเองอ่ะถ้ามันช่วงที่ได้อ่ะ30
อืม
40 50%ก็ได้ง่ายๆ
อ่ะ
แต่ตอนที่เสียก็
ยับ
พอร์ตหายหมดเลยง่ายๆเหมือนกัน
อ่ะดังนั้นทุกอย่างมันมีความเสี่ยงต้องใช้วิจารณญาณในการชมนะครับเหมือนกับช่วงหน้าที่เรากำลังจะไปพูดคุยกันก็ต้องใช้วิจารณญาณในการชมเช่นเดียวกันเพราะว่านอกจากจะศึกษาในทุกๆเรื่องละเอียดในทุกๆเรื่องแล้วยังเป็นอีกหนึ่งคนที่สนใจและก็เชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริงจะไปอยู่กับทีมพี่พีทหรือเปล่าหรือกับอาจารย์ไหนๆก็แล้วแต่พักกันสักครู่กับรายการปากปลาร้าหน้าเป๊ะบายโก้ธีรศักดิ์ครับ
ใช่ค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการปากปลาร้าหน้าเป๊ะ by โก้ธีรศักดิ์นะครับพูดคุยกันต่อนะครับกับซอจิ๊บดุสิตาอนุชิตชาญชัยช่วงนี้เป็นซอ
ซอจ้าอืม
ซอเป็นซอแบบว่าเป็นเศรษฐีนีอย่างเงี้ยต้องถามนิดนึงว่าซอจะมีข่าวดีเมื่อไหร่
อืม ข่าวดีอะไรเศรษฐีนีอะไรเราก็
ฮะ
ยังเงินไปอยู่ในนู่นตั้งเยอะ
เออ
<laughs> เจ็บตัวอยู่
เห็นบอกว่าก็แบบว่ามีความรักที่ดีราบรื่นแฟนก็ดีจะมีข่าวดีไหม
อื ถ้าเรื่องของข่าวดีอะไรอะแต่งงานเหรอโอ้อายุป่านนี้แล้วอะก็คงแบบคือจริงๆแล้วอะเราตั้งว่าจะไม่แต่งงานไม่มีลูกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่า
แต่งงาน ไม่แต่ง อืม อืม
อืม คือ การมีแฟนหรือการรักใครสักคนมันก็คือเหมือนการที่แบบว่า เรามีเพื่อน
อืม
เรามีความผูกพันมีพ่อมีแม่มีสัตว์เลี้ยงอะไรแบบเนี้ย
อืม
จริงๆแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องตามที่ คนเขาวางกันไว้ก็ได้ว่า เกิดขึ้นมาก็ต้องเรียนดีๆเพื่อทำงานดีๆได้เงินดีๆแล้วเพื่อจะได้แต่งงานมีลูกแล้วก็แก่ตายก็ไม่จำเป็นต้องอย่างนั้นก็ได้คือเราก็
อืมอืม อืม
โตขึ้นมามีชีวิตที่ดีมีการพัฒนาตัวเองที่ดีมีคนรู้ใจมีเพื่อนที่ดี
อืม อืม
มีคนรู้ใจที่ดีมีพ่อแม่มีครอบครัวที่อบอุ่นแค่นั้นก็พอแล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองให้มีศักยภาพให้สูงขึ้นมีศักยภาพในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคุณเก่งคุณฉลาดอย่างเดียวในทางโลกแต่ว่าคุณต้องมี
อืม อืม
mindset มีวิธีคิดที่แบบทำยังไงให้มีชีวิตอยู่แล้วไม่ ถูกกิเลสมันลากดึงไม่ต้องมีความทุกข์เพราะทุกวันนี้เราทำอะไรอ่ะมันก็มีความทุกข์ไปหมด
อื ม อืม
ไม่ต้องว่าเรื่องทำมาหากินนะ แค่ทุกวันนี้เราเห็นชัดมากเลยว่าเมื่อก่อนอ่ะเราแบบเป็นนักแสดงกันใช่ไหมสวยหล่อดูดีแล้วพอตอนนี้ล่ะอายุมากขึ้น
อืม
เห็นถึงความแก่
อืม
เห็นถึงความไม่จีรัง
ยังไม่แก่ ยังสวยอยู่เลยคุณจี๊บ
แต่อีกไม่นานมันก็จะไปแล้วพี่โก้ใช่ไหมคือวันหนึ่งเราก็ต้องไปเจอแบบนี้ฉะนั้นน่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราเนี่ยต้องพัฒนา
เออ
ชีวิตตัวเองนะให้มันดีขึ้นอย่าไปจมอยู่กับความทุกข์ทำยังไงให้ชีวิตไม่จมความทุกข์อะไรแบบเนี้ยค่ะอืม
อืม แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างเป็นคนเจ้าระเบียบมีวินัยในตัวเองสูง เช่นถ้าใครจะนัดอะไรก็แล้วแต่เสาร์อาทิตย์จันทร์ฉันจะไม่รับงานนะเพราะจะต้องอยู่กับครอบครัวและทุกวันก็ต้องตั้งนาฬิกาปลุกเสียงใครว่าดังอีกแล้วอ๋อ
ไม่ใช่ว่าเจ้าระเบียบสิ 3 ทุ่ม
ต้องโทรกลับไปหาคุณแม่และคุณยาย
ไม่ใช่ว่าฉันจะไม่รับไปไหนแต่หมายถึงว่าเราอะรู้สึกว่า
เออ
ตอนที่เราเด็กๆเราไม่ได้คิดนะแต่พอเราอายุมากขึ้นอะเราคิดว่า พ่อแม่ครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญเขาจะอยู่กับเราอีกนานแค่ไหนเราไม่รู้เราไม่รู้ว่าใครจะไปก่อนใครด้วยซ้ำฉะนั้นเนี่ยเราควรให้ความสำคัญกับคนที่เขาให้กำเนิดเราครอบครัวของเราคนที่รักเรามากที่สุด
อืม
ฉะนั้นเนี่ยจิ๊บก็เลยตั้งไว้ว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราจะต้องกลับไปนอนบ้านคือจิ๊บมันไม่แยกออกมาอยู่ใช่ไหมคะจิ๊บก็ต้อง
อืม ตั้งแต่เด็กๆวัยรุ่น
ใช่ค่ะตั้งแต่เริ่มรับงานแหละไม่ใช่เด็กๆแล้วพอเรารับงานเราก็เริ่มแบบออกมาอยู่ในที่ที่แบบเออเดินทางไปไหนสะดวกอะไรแบบเนี้ยค่ะจนตอนเนี้ยเรารู้สึกว่าแบบเออเราควรจะมีเวลาให้เขามากขึ้นไปหาเขาไปนอนค้างพาเขาไปซื้อของนู่นนี่กลับไปส่งบ้านแล้วก็กลับบ้าน
อืม อืม
อันเนี้ยก็คือเป็นสิ่งที่จะทำประจำแต่ไม่ได้หมายความว่าต้องแบบอาทิตย์จันทร์เป๊ะแต่คือขอให้บอกก่อนให้เราสามารถแบบ
อืม อืม
manage เวลาของเราได้ที่เราจะมีเวลาให้กับครอบครัว
อย่างคุณยาย
คุณยายอายุ 90กว่าแล้ว
อายุ โอ
คือมัน้เนี่ยมันทำให้เราแบบรู้สึกกลัวอยู่ตลอดเวลาว่าแบบ เราไม่รู้ว่าวันหนึ่ง
แต่คุณจิ๊บไม่มีพี่น้องถูกไหม
ไม่มีมีแต่ลูกพี่ลูกน้องใช่ก็คือครอบครัวของจิ๊บอะคุณพ่อกับคุณแม่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันตอนนี้คือคุณแม่กับคุณยายอยู่ด้วยกันแล้วก็มีแค่จิ๊บแค่นี้เอง
เป็นลูกสาวคนเดียว อ๋อ อืม เป็นสามสาว
ใช่เราก็รู้เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยเราต้องดูแลเขาให้มากๆครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญตอนเด็กๆเราอาจจะแบบนึกถึงแต่เรื่องที่ว่าคือเรายังไม่เห็นอะว่าความตายมันใกล้ตัวแต่พอเราอายุมากขึ้นเราเริ่มเห็นว่าความตายเนี่ยมันมาเมื่อไหร่ก็ได้
อืม อืม
ไม่รู้ว่าใครจะไปก่อนกันไม่รู้ว่าพรุ่งนี้กับชาติหน้าอะไรจะมาก่อนอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมคะเราก็ฉะนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราควรจะใส่ใจกับสิ่งที่มันสำคัญกับชีวิต
อืม อืม
เราและเขาคนที่เรารักอะไรเงี้ย
ก็เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับคนก็ควรจะเอาเป็นแบบอย่างว่ามีเวลาให้ครอบครัวด้วยแต่คุณจิ๊บเนี่ยเขาเป็นเวลาแน่นอนเลยเป็นคนระเบียบเป็นคนรู้เรื่องดังนั้นเนี่ยการมองในโลกนี้อนาคตยังไม่เท่าไหร่เขามองข้ามดาวแล้วเขามองไปถึงมนุษย์ต่างดวงต่างดาวเขาบอกคุณอินมากประมาณกับพี่พีททองเจือเลยเกี่ยวกับเรื่องเชื่อว่ามีมนุษย์ต่างดาว
ค่ะ อุ๊ย คือ
ศึกษาขนาดไหน
จิ๊บก็ไม่ได้แบบขนาดพี่พีทแต่ว่าพี่พีทก็เป็นหนึ่งในไอดอลที่เราแบบว่าเฮ้ยเมื่อก่อนเราไม่เคยรู้เลยเราเคย
เออ
แสดงละครด้วยกันมาแต่เราไม่เคยรู้เลยว่าเขาอะชื่นชอบในเรื่องแบบนี้เพราะเราอะเป็นคนที่ชอบอะไรที่เกี่ยวกับดวงดาวอะไรมาแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยพอเราโตขึ้นศึกษามากขึ้นเราก็เห็นว่าเออพี่พีทเขาก็ชอบเหมือนกันแล้วเราก็เป็นคนที่แบบว่าคือก่อนนอนเราเป็นคนที่ชอบดู
อืม อืม
YouTube ก่อนนอนแล้วก็จะเปิดอะ
อืม
ไม่ฟังแบบธรรมะบ้างเรื่องแบบอาหารนู่นนี่บ้างแต่ว่าสิ่งที่แบบเราจะชอบฟังประจำเลยก็คือเป็นเรื่องของดวงดาวจักรวาลการกำเนิดหรืออะไรแบบเนี้ยเผ่าพันธุ์ต่างๆที่ใครๆเขาคิดว่า ในจักรวาลนี้จะมีแค่มนุษย์เผ่าพันธุ์เดียวจริงหรือเราก็เป็นคนหนึ่งที่พอเราอะเริ่มศึกษาเยอะๆขึ้นเราก็เริ่มรู้แล้วว่าดวงอาทิตย์ก็ไม่ได้มีดวงเดียว
อืม อืม
ระบบสุริยะก็ไม่ได้มีระบบเดียว
อืม
ฉะนั้นเนี่ยโลกเนี่ยมีอะไรอีกเยอะแยะที่คนอะยังไม่สามารถเดินทางไปถึงไม่พอกล้องก็ส่องไปไม่ถึง
อืม
เราฉะนั้นเราไม่รู้หรอกว่าจะมีอะไรแบบเนี้ยคล้ายๆเราหรือเปล่า
เขาบอกว่าคุณจิ๊บ
เราก็เลยเชื่อว่าน่าจะมี
คุณจิ๊บมีความเชื่อว่าคนเราที่เดินปะปนกันอยู่บนท้องถนนทั่วไปเนี่ยอาจจะมีคนใดคนหนึ่งเป็นมนุษย์ต่างดาวที่อยู่บนโลกนี้จริงหรือไม่
คือไม่ใช่ว่าเชื่อหรือเปล่าแต่ว่าเราแค่ศึกษามาว่าเขาบอกมาว่าเออเนี่ยนะในต่างหูมันต้องเล่ายาวเลยอ่ะมันอาจจะเอาสั้นๆนะก็คือว่าเขาอะคาดว่า
เออ
เหมือนมันมีเรื่องที่เล่ากันมาแล้วมันมีการมี นักวิทยาศาสตร์หรือว่าด็อกเตอร์อะไรที่เป็นที่น่าเชื่อถือเนี่ยเขาก็การันตีมาเยอะแล้วยิ่งสมัยเนี้ยนาซาเขาก็ยอมรับเปิดเผยมาแล้วว่า มันมี เขาเรียกว่าอะไรอะ UFO คำว่า UFO หมายถึงว่า ยานบินที่ไม่สามารถระบุได้ใช่ไหมมันมี UFO ที่ยานบินไม่สามารถระบุได้จริงๆ
อืม
ที่มันปรากฏอันนี้คือของจริงแล้วมันก็มี เขาเรียกว่าอะไรยานที่มันไม่สามารถระบุได้แต่แบบเคลื่อนไป ในน้ำเขาจะเรียกอีกเรื่อง UF อะไรสักอย่างหนึ่งจิ๊บจำไม่ได้ละอันนี้ก็มีจริงด้วย
อืม อืม
ฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เราศึกษาแล้วก็เริ่มรู้มาว่าเออมันมีคนที่เจอที่พบที่เห็นไหนจะพี่พีทอีก แล้วก็ด็อกเตอร์อีกหลายๆคนเนี่ยเขาก็แบบว่ามาพูด หลายๆอย่างคือเราอาจจะไม่ได้เห็นด้วยตัวเองนะแต่เราศึกษาแล้วก็เราก็ใช้วิจารณญาณตัวเองว่าแบบเอ้ยมันมีความเป็นไปได้เพราะเขาบอกว่าเออบนจักรวาลเนี้ยหรือบนโลกเนี้ยมีมนุษย์ต่างดาวอ่ะที่เข้ามาหลายเผ่าพันธุ์มาก
อืม อืมศึกษาถึงขนาดนี้เลยเหรอ
เราก็แบบ เออเราก็เลยแบบเฮ้ยมันมีอะไรบ้างเราก็อยากรู้แต่ที่แน่ๆเราเคยเห็นตอนเด็กๆจำได้มาไอ้หนังไอ้อย่างเงี้ยเอออีทีอย่างเงี้ย
อีที ปั่นจักรยานแล้วก็ลอยขึ้นไปบนฟ้า
เอออันเนี้ยเขาเรียกว่าเผ่าพันธุ์เกรย์เป็นตัวเล็กๆตัวสีเทาตาโตๆหน้าแหลมๆ
อืม อืม
แล้วก็ไหนจะมีแบบ เผ่าพันธุ์ที่มันลักษณะ
เกย์นี่คือไม่ดุร้ายใช่ไหม
ค่อนข้างดุ
อ๋อเหรออ้าว
จะค่อนข้างดุแต่ว่ามีอีกเผ่าพันธุ์หนึ่งที่มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะอยู่ใต้ดินเขาเรียกว่า reptilian มันจะเป็นเผ่าพันธุ์ที่คล้ายๆสัตว์เลื้อยคลาน
อืม
ที่จะมีแบบช่วงล่างคล้ายๆคนแต่ช่วงบนจะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบ คล้ายๆอะไรตะกรวดเหรอหรือว่าอะไรอ่ะที่เป็น
อืม
เป็นหน้ายาวๆอะไรแบบเนี้ยค่ะถ้าลองไป search ดูก็ได้ว่าเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ต่างดาวมีอะไรบ้างก็จะมีพวก
อืม อืม
reptilian ไหนจะมีนอร์ติก หรือว่าจะเป็น
อืม
คล้ายๆเราเลยแต่ว่าจะสูงขาวตัวโต มีความแบบสวยงามอะไรแบบเนี้ย
อืม
อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็จะมีอีกหลายเผ่าพันธุ์เลยไหนจะมีไฮบริดด้วยนะไฮบริดเนี่ยก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนกับว่ามีการเป็นลูกผสมคำว่าไฮบริดก็คือลูกผสมใช่ไหมคะก็คือมีการผสมระหว่างเผ่าพันธุ์เรา
อืม อืม
กับเผ่าพันธุ์มนุษย์ต่างดาว แล้วก็เขาก็มีความเชื่ออีกนะว่ามันมนุษย์เราเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบเป็นมนุษย์เผ่าพันธุ์แรกเป็นดั้งเดิมที่อยู่บนโลกแต่อาจจะเกิดจากการที่ว่าเราอะถูก
อืม เออ เออ
เป็นการผสม
เออ
แล้วก็นำมาปล่อยไว้เพราะว่าเขาบอกว่านอ reptilian อะจริงๆเขาเป็นเผ่าพันธุ์เก่าแก่นะแต่ว่าพวกเราเนี่ยมาแย่งพื้นที่เขาอะไรแบบเนี้ยคือเยอะมาก
เออ แล้วแล้วถ้าเกิดมีคนบอกว่าพี่จิ๊บ
ตื่น
พี่จิ๊บ
อันนี้มันเป็นคือเขาเรียกว่าไปศึกษามาไม่ได้ล้มค่ะ
พี่จิ๊บไม่ ได้ล้มใช่ไหมคะ โอเค แต่คือเป็นคนชอบแนวนี้อยู่แล้วอ๋อ
เล่าให้ฟังว่าเออมันมีเรื่องราวแบบนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันมีความสนุกอ่ะแล้วก็อย่างหนึ่งที่เราอ่ะ
เออ อืม
เราจะสิ่งที่เราจะเชื่อมากๆเลยคือเป็นเรื่องของพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าท่านเคยตรัสเอาไว้ว่า
อืม
จักรวาลเราอ่ะไม่ได้มีแค่เราแค่เผ่าพันธุ์เดียวแต่จะมี ของเราเขาเรียกว่าหน้าเรียว
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะเขาจะมีภูเขา ภูเขาอะไรสักอย่างจะจำชื่อไม่ได้ละภูเขาเนี้ยค่ะก็จะแบ่งฝั่งทิศนี้นะเขาเรียกอย่างของเราอะชมพูทวีปใช่ไหม
อืม อืม
ก็จะเป็นหน้าเรียวแล้วก็จะมีหน้าเหลี่ยมมีหน้ากลมมีอะไรอะในแต่ละทวีปก็คือค่อนข้างที่จะ มีความ หลายๆอย่างอะมันมาฟังแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมีความเป็นไปได้
อืม
กับนักวิทยาศาสตร์ก็เริ่มจะศึกษาแล้วก็บอกความจริง แล้วว่าเออมันมีจริงอะไรแบบเนี้ย
อืม
มันก็ทำให้เราศึกษาต่อแต่รายละเอียดอย่างอื่นเช่นแบบมีเผานู่นนี่นี่ไหมอันเนี้ยก็คือยังไม่รู้เพราะว่ายังไม่มีใครพิสูจน์แต่จริงๆอ่ะมีพวกวิดีโอถ้าเกิดใครชอบเรื่องนี้นะจะมีวิดีโอของแบบเผ่าพันธุ์ที่แบบคล้ายๆเกรย์อ่ะแล้วเขาก็แบบมีการสัมภาษณ์คุยกันด้วยนะ
ค่ะ
เออเยอะมากถ้าคนไม่รู้อ่ะก็จะขำอย่างนี้ไง
นี่ดูเล่าแล้วแบบว่าเป็นคนที่จริงจังมากเธอน่าจะทำไลฟ์นะ
สนุกมะ เฮ้ย
ไลฟ์
จริงๆอ่ะฉันอยากคุยกับพี่พีทมากเลยอ่ะ
ในเพจของเธอ แล้วเธอก็เล่าเรื่องของเธอนี่แหละเผื่อแบบว่าจะได้เป็นวิทยาทานแต่อย่างไรก็ดีเวลารายการไม่พอแล้ว
นั่นน่ะสิฉันบอกแล้วถ้าเล่าเรื่องนี้ยาว
ให้ฝากละกัน ฝากถึงแฟนคลับแล้วก็ให้คนติดตามผลงานช่องทางไหนบ้างเชิญคุณจิ๊บเลยดีกว่าครับ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะวันนี้นะคะกับพี่โก้นะคะแล้วก็รายการปากปลาร้าหน้าเป๊ะนะคะแล้วท่านผู้ชมทุกคนนะคะที่วันนี้นะให้โอกาสจากที่ไม่ได้เจอกันมานานนะคะจิ๊บก็ตอนนี้เริ่มกลับมารับงานแล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยคิดถึงนะคะก็สามารถเข้าไปติดตามเพจ Facebook ของจิ๊บก็ได้นะคะแล้วก็หรือว่าจะเป็น Facebook ธรรมดาก็คือเป็นจิ๊บ-ดุสิตาถ้าเป็น Instagram เนี่ยก็จะเป็นจิ๊บ underscore ดุสิตานะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรก็แบบเข้ามาแวะทักทายกันบ้างนะคะ แล้วก็ผลงานเนี่ยหวังว่าอนาคตจะมีผลงานให้มีละครหรืออะไรอย่างเงี้ยได้รับชมกันค่ะ
ครับและนี่ก็คือคุณจิ๊บดุสิตาอนุชิตจันชัยนะครับขอบคุณด้วยนะครับที่เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมก็เช่นเดียวกันนะครับสามารถติดตามเราผ่านช่องทาง Facebook Page ได้ครับเพียง search ภาษาไทยนะครับว่ารายการปากปลาร้าหน้าเป๊ะ by โก้ธีรศักดิ์กด Follow ติดตามและตั้งค่าให้เห็นเป็นหน้าแรกด้วยรวมไปถึงใครอยากดูรายการย้อนหลังนะครับไปที่ YouTube Channel ของเราครับโก้ธีรศักดิ์นะครับ KOTEERASAK ครับให้สมกับสโลแกนของเราชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่ชอบไม่แคร์ไม่ต้องมาดูแต่ทุกวันนี้ที่ทุกคนต้องดูเพราะว่ามันคือรายการโปรดของคุณวันนี้ผมดร.โก้ธีรศักดิ์พันธุจริยาและคุณจิ๊บดุสิตาอนุชิตเชนชัยต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ